สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่แอนคนเดิมนะคะ เรื่องราวชีวิตพยาบาลในอเมริกาที่พวกเราสนใจและติดตามกันมา คราวนี้มีอะไรเอ่ย คราวนี้พี่แอนมาเป็นซีรีส์ค่ะ ซีรีส์เกี่ยวกับอะไรน่าไม่ใช่ซีรีส์เกาหลีนะคะ เป็นซีรีส์ของพยาบาลไทยในอเมริกาค่ะ เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยที่พี่แอนได้ไปขอสัมภาษณ์มาเนี่ยเขาตอนนี้ทำงานอะไรกัน เป็นพยาบาลประเภทไหน พยาบาลประเภทไหนมีทั้งอะไรดีล่ะ พยาบาล อี อาร์ พยาบาล โอ อาร์ หรือพยาบาลไตเทียมอย่างพี่แอน หรือว่าจะเป็นพยาบาล ที่อยู่ nursing home เรามีหลากหลายสาขากันค่ะที่นี่ พี่แอนได้ไปคุยไว้หลายคน คราวนี้เนี่ย คนแรกที่พี่แอนได้ไปเจอตัวมา เรียกได้ว่าเจอตัวเป็นๆ หลังจากที่ไม่ได้คุยกันมา หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่รู้จักกันเมื่อหลายปีแล้ว คราวนี้พี่แอนได้ไปเจอตัวมาแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์มาสดสดร้อนร้อนๆเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เอง แล้วเราจะได้รู้กันค่ะว่า การที่เราจะต้องเตรียมเอกสารเพื่อที่จะขอรับอนุมัติให้สอบ เตรียมตัวอ่านหนังสือ ตอนที่ไปสอบ แล้วจนถึงวันที่ไปสัมภาษณ์งานเริ่มเขียนเรซูเม่เป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมกันค่ะ
ตอนที่ส่งใบสมัครไปอ่ะ อ่า ตอนนั้นคือ พอพี่พอพี่ช่วยทำเรซูเม่เสร็จ หลังจากนั้นเนี่ย เริ่มส่งใบสมัครส่งไปกี่ที่แล้วแล้วกี่นานเขาเขาถามเขาตามให้ไปสัมภาษณ์
คือตั้งใจคือที่เดียวก่อน เพราะ ก่อนหน้านั้นเคยไปถามที่ก่อนที่จะสอบอะว่าเราต้องการทำงานที่เนี่ยต้องทำอะไรบ้างระบบของเขาอะไร
อือหืออืม
เราก็ให้นามบัตรไว้โอเคหลังจากนั้นเราก็ตั้งใจนี่แหละเพราะว่าใกล้บ้านก่อนเอาใกล้บ้านก่อนก็สมัครไป วันจันทร์เขาโทรมาวัน พุธ ให้ไปสัมภาษณ์
อือหือ
แล้วก็นัดให้เจอ สัมภาษณ์ที่โรงพยาบาล ก็ประมาณสามวัน
เออแล้วตอนสัมภาษณ์นี่คือแบบเขาบอกไหมว่า ให้ไปเจอใคร
อ๋อบอกตอนแรกบอกว่าให้ไปเจอ manager
อือหือ
เราก็โอเค manager แต่เราไม่รู้ว่าจะเจอใครอีกเพราะว่าเขาแค่บอกว่าแค่ manager กับ peer คือเพื่อนร่วมงานเนาะ
เออ
ก็
สงสัย charge nurse มั้ง
อ่าแล้วก็สามคนวันนั้นที่แผนกห้องผ่าตัดสามคน
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเจอหัวหน้าพยาบาล แล้วก็สุดท้ายคือไปเจอ น่าจะเป็น เอ็ม ดี อ่ะ Director อะ
หมายถึงวันเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช่วันเดียวกันหมดเลย
แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ทุกคนอยู่ในห้องเดียวกัน
เดินเดิน no ไม่ค่ะ เจอที่ห้องประจำตำแหน่งเขา
อ๋อ
เดินไปหาเขา
เออก็ทั้งวันเลยไหมนั่นน่ะ
ใช่ ครึ่งวันไม่เออประมาณครึ่งวันเพราะว่าเขานัดแปดโมงเช้าก็สัมภาษณ์เรื่อยๆแล้วก็ไปคุยจิปาถะมองเห็นรีซูเม่เขาก็สแกนรีซูเม่ก็ดูว่าเขาบอกเออทำมาเยอะเนาะ
อ๋อ เออ อะไรเนี่ยเก่งไปป้าเขามองอย่างนี้เว้ย
ก็ไม่ได้ถามอะไรเยอะมากเพราะว่าอาจจะด้วยเข้าใจว่าเราภาษาอาจจะเข้าใจอย่างนั้นนะแต่เขาไม่ได้ถามอะไรแบบแบบ
เหมือนสัมภาษณ์งานไม่ใช่
เออเหมือนสัมภาษณ์งานเขาคุยทั่วไปเหมือนดูลักษณะ
เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าทำงานเป็นเขาจะถามทำไม
ดูลักษ ดูลักษณะเราอะไรเงี้ยด้วยมั้งเออค่ะเขาไม่ได้ถามอะไรเยอะเลย
เออ
จริงๆเพราะว่าเคยอ่านประสบการณ์ที่เขาไปสมัครงานน้องพยาบาลที่นี่เขาไปสมัครงานเพราะว่าถามจนถึงว่าให้สมมติฐานสถานการณ์มาโอ้ my god โอเคแต่ว่ามันก็เป็นพื้นฐานที่เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเขาจะถามมาเราตอบยังไงเราก็เตรียมไว้อยู่แล้ว
เออ อืม
ก็นั่นแหละแล้วคนสุดท้ายนี่ก็คือเป็น Director เอ็ม ดี ของแผนกสักอย่างเนี่ย
เออ
เออเพราะว่าเราตื่นเต้นไงเราก็ไม่ได้สังเกตด้วยเนาะว่าเขาเป็นใครเออตำแหน่งจริงๆคืออะไรเป็น
เออ
นี่แหละแล้วเขาก็เป็นคนเซ็นสัญเอ่อให้ offer งานคือลายเซ็นเขาคนสุดท้าย
อือหือ อ๋อแต่ว่าก็คือแปลว่าณวันนั้นตอนจบก็คือรู้เลยว่าได้งานแต่ไม่รู้ว่าเขาให้เท่าไหร่ว่างั้น
ค่ะ ใช่ ใช่ไม่รู้ก็รอประมาณอีกสองวันเขาโทรมาบอก
เออ
offer ให้เท่านี้นะ
เออ
ตามประสบการณ์ที่ไทยด้วยคือแฟร์มาก
ใช่เพราะนี่คือคือจะบอกว่าอย่างที่ใครๆเคยชอบพูดกันว่าเขาจะไม่นับประสบการณ์ที่เมืองไทยหรือคนนี้เขาจะนับมันคือแล้วแต่เลยว่า แนวทางการทำงานของโรงพยาบาลนั้นน่ะเขาคิดยังไงกับเราเพราะว่าเมื่อเมื่อสักไม่กี่วันก่อนพี่แอนเพิ่งได้คุยกับอ่า recruiter ของโรงพยาบาลหนึ่งแล้วเขาก็แบบบอกเลยนะบอกว่าเนี่ยตกลงเนี่ยยูทำไตเทียมมาที่สี่ปีใช่เปล่าอ๋อก็จะแบบว่าประสบการณ์ที่เมืองไทยไม่นับนะใจก็คิดแบบฉันบอกแล้วว่าฉันอยากได้งานโรงพยาบาลอยู่ยูนะเป็นคนติดต่อฉันมาเออแล้วถ้าการที่ยูจะคิดว่า จะไม่นับประสบการณ์ที่เมืองไทยให้นับหรือไม่นับคือประสบการณ์ที่เมืองไทยพี่มันไม่เยอะอยู่แล้วไงแต่ถามว่าณณวันนี้ทุกวันนี้ที่พี่ทำงานอยู่พี่ได้ค่าแรงเหมือนกับเป็นพยาบาลของอเมริกาที่ทำมาหลายปีมากๆแล้วถ้าวันนี้ยูจะมาบอกว่าอ๋อยูจะตัดประสบการณ์นู้นนี่นั่นทิ้งแล้วนับสี่ปีเออฝันไปนะว่าฉันจะไปทำงานกับแกไม่เอาเออพี่ก็แบบแหมพูดจาอย่างนี้
อืม
ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกคือแบบเขาจะหาคนได้ยังไงอะถ้าเขาพูดแบบเนี้ย
อา
เออไม่ไม่ค่อยเข้าใจพวกคนที่แบบทำหน้าที่ตรงเนี้ยเพราะคือจริงๆแล้วอะการที่การที่เขามีรายได้อะคือเขาได้เงินจากเรานะถ้าถ้าเราสามารถที่จะเรียกถ้าเขาสามารถที่จะเรียกเงินได้สูงเขาก็จะได้เงินได้สูงเออพี่ก็เลยแบบเออช่างมันเถอะเพราะถือยังไงก็คือตอนนี้ก็ยังแบบงานที่ทำอยู่ก็ก็โอเคถามว่าสุดจะทนไหมก็ช่างมัน
อืม ค่ะ อืม
ทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงฮ่าฮ่าไม่กี่ชั่วโมงบางวันทำถึงยี่สิบชั่วโมงก็ไม่เป็นไรยังมีงานทำอืมแล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าโมไปถึงเดี๋ยวกลับมาโมเรื่องตัวเองอ่าก็คือพอไปสัมภาษณ์แล้วก็ได้งานเสร็จแล้วหลังจากนั้นน่ะพอ
อืม
offer มาเรียบร้อยเรา offer เป็นเป็นเป็น offer ที่แบบว่าเราพอใจ
อือฮึ
เราก็
<clears throat>
ตอบรับเข้าไปแล้วเขาให้ทำอะไรต่อ
แล้วเขาก็ส่งเอกสารมาให้ไปตรวจร่างกายอีกประมาณ หนึ่ง อาทิตย์
อือฮึ
อ่า แล้วหลังจากนั้น ถ้าไม่มีอะไรเขาก็ ถ้าเขา ถ้าผลตรวจเราผิดปกติเขาจะโทรมาติดต่อเรามา แล้วหลังจากนั้น ก มันก็ไม่มีอะไรแล้ว ก่อน แล้วก็อาทิตย์นี้คือส่งเอกสารทั้งหมดทางอีเมล ในการที่เราจะต้องเรียนออนไลน์ในวันจันทร์นี้
อืม อ๋อ orientation ใช่ไหม
Orientation ค่ะ
เออก็เตรียมตัวไปเป็นนักเรียนเปิดคอมพิวเตอร์ไปแล้วก็ล้างจาน
อืม ใช่ อืม
ถูบ้านทำได้ทำได้
ก็ได้เงิน <laughs> ใน Payroll นั้น <laughs>
ก็ orientation ไงเออแหมถ้าไม่งั้นก็อยากจะเอาฉันไปเข้าเรียนในห้องเรียนไหมล่ะเอางั้นไหมล่ะเออแล้วแต่นะ
เออ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดเนาะ เขาก็เลยให้เรียน Home Stream <chuckles>
อืม ใช่แต่ก็แบบน่าเบื่อไม่ค่อยชอบอืม
<chuckles>
รอแล้วกี่วัน orientation กี่วัน
ห้า วัน แค่ Home Stream ที่บ้านแค่วัน วันจันทร์นี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าโรงพยาบาล
อืมแล้วเขาบอกไหมว่าทำงานมาเป็นชาติจนแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยจะต้องไปแบบเข้าคอร์สอะไรกับเขาอีกแบบใช้คำว่าอะไร orientation แบบของจริงที่แบบว่าต้องไปเรียนรู้ว่าที่อเมริกาทำแบบนี้อยู่ต้องมานั่งเรียนใหม่ต้องจบ training course สามเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เขาไม่พูดอะไรเลย
อ๋อเขาจะจับแกโยนทำงานเลยดิว่างั้น
<chuckles> ไม่มั้ง <chuckles> ก็
พาเดินพาเดินพาเดินไปหาบอกว่าเนี่ย supply ตัวนี้นะอยู่ตรงนี้นะ
เออ
แล้วก็นี่ห้องเก็บขยะอยู่ตรงนี้นะ
อา น่าจะอย่างงั้น
แล้วก็นี่ห้องห้องแบบห้องลินินอยู่ตรงนี้นะแล้วก็อ่ะอยู่เข้าไปคุมห้องโน้น
เอาเลย <chuckles> <laughs> ประมาณนั้นไม่ใช่
ชาร์จชาร์จเชิญเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้แบบมี circulation อยู่ข้างๆเดี๋ยวช่วยกันช่วยกันชาร์จ
น่าจะมีพรีเซนเตอร์ วันแรกแล้วก็หลังจากนั้น
แค่วันแรกใช่
<laughs> ไม่ใช่
คือชีวิตจะไม่มีอะไรง่ายใช่ป่ะเพราะว่าถ้าถ้าไปเจอแบบง่ายๆเนี่ยจะได้จะได้แบบ
อืม
ชีวิตแบบง่ายๆอยู่ประมาณแบบสามเดือนแล้วจะมี training course ไง
อืม
ตอนนั้นที่พี่แอนอยากทำกับอยากกลับไปทำห้องผ่าตัดน่ะก็คือเขาก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเขาจะจับ train ใหม่ไหมอ่ะจะแบบนั่งสอนใหม่หมดไหมว่า sterile อ่า field เป็นยังไงอุปกรณ์ตรงนี้ตรงนั้นคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเขาบอกว่าเรียนไปเรียนมา จะ หกเดือนปีหนึ่งอ่ะ
อืม
เออแต่คือตอนนั้นก็พอดีว่าได้งานที่ใหม่ไงก็เลยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ตามต่อว่าแบบเออทำงานห้องผ่าตัดเป็นยังไง
อืม
อืม
ก็น่าจะรู้อีกทีก็คือเข้าแผนก
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้ยังไม่ได้พูดถึง
เขา
เรื่องตรงนี้เขาพูดถึงแค่ orientation ทั่วไป
เออ
กับระบบคอมของเขา ในวันอังคารเนี่ยระบบคอมพิวเตอร์ที่เราจะต้องเรียนรู้
อ๋อ เออ ไม่เป็นไรหรอกก็ทำเป็นแล้ว
อืม
แค่แค่รู้ว่าเสียบปลั๊กตรงไหนก็พอแล้ว
อืมตัวหนังสือก็เล็กมาก
ใช่ ตัวหนังสือก็เล็กแถมแบบ
<chuckles>
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคอยลุ้นกันว่า
อา
ว่าพอไปเริ่มทำงานแล้วจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวรอบหน้าพี่แอนมาเยี่ยมบ้านหลังใหม่เดี๋ยวเราค่อยมาเมาส์กันว่าชีวิตการทำงานเป็นยังไง
<chuckles>
อ่าวันนี้เราก็คุยกันแค่เรื่องของอ่าการเตรียมตัวสอบแล้วก็ตอนที่ไปสอบว่าเป็นแบบนี้แล้วกันแล้วรอบหน้าใครมีอะไรที่แบบว่าอยากจะอยากจะรู้อยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตพยาบาลที่ที่อเมริกาว่าตอนนี้ทำงานเป็นยังไงก็ ฝากข้อความส่งคอมเมนต์ทิ้งไว้ว่าอะไรที่อยากรู้แล้วก็จะได้ว่าว่าเก็บเป็นข้อมูลเอาไว้นะคะวันนี้ก็วันนี้สองคนพี่แอนกับเปรี้ยวก็ลาก่อนเท่านี้เมาส์จบแล้วไม่มีอะไรเมาส์แล้วบ๊ายบายนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตอนแรกของซีรีส์พยาบาลไทยในอเมริกา ตอนแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นของน้องเปรี้ยวซึ่งเป็นพยาบาล โอ อาร์ นะคะทำงาน โอ อาร์ มาหลายปีแล้วก็เพิ่งสอบผ่านแล้วก็ได้งานไปสดๆร้อนๆ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในกระบวนการของ Orientation นะคะ อีกหลายๆตอนจะเป็นในส่วนของน้องเปรี้ยวแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นของพี่คนอื่น เรามาลองดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจและมีตรงไหนที่ทำให้เราเก็บไปเป็นข้อคิดว่าเราจะทำแบบนั้นแล้วก็ตรงไหนที่อาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นข้อผิดพลาดที่เราสามารถเอาไว้เป็นบทเรียนแล้วก็ไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีก ลองดูกันค่ะ ติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ถ้ายังไงก็ Subscribe กันไว้จะได้ติดตามวิดีโอกันต่อไปข้างหน้า ฝากไลค์ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆพยาบาลที่เมืองไทย หรือเพื่อนพยาบาลที่ตอนนี้อยู่ที่อเมริกาแล้วยังไม่ทันได้เริ่มในส่วนของการกรอกใบสมัคร ยังไม่สายค่ะ ก่อนที่ข้อสอบจะยากเกินไปนะคะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ